รีวิวรถหนึ่งนาที วันนี้ขอเสนอ Honda City หนึ่งจุดห้า V นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด มาพร้อมกับล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ราคาเบาๆครับผม ประมาณ สองแสน นิดหน่อย ผ่อนก็ประมาณ สี่พัน บาทนะครับ สวยจริงครับคันนี้ อย่าคิดว่าซื้อไม่ได้นะครับ คุยกันก่อน ทักมาคุยได้เลยครับผม นี่มาดูทรงดีมากครับผม รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนครับ รับประกัน ห้องเครื่องสวยงามครับ เครื่องดีๆเลยครับผมคันนี้ แม็กก็สวยอะไรก็สวย ภายในตัวนี้เป็นสีดำล้วนนะครับ นี่ครับผม เลขไมล์ประมาณแสนห้านะฮะ เบาะหลังก็สวยๆ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ